ครับอัปเดตล่าสุดนะครับผมเครื่องเกี่ยวข้าวเดินตามแบบบางลายนะครับผมตอนนี้ก็ดู YouTube ผมนะครับผมโดนบล็อกไปสิบ ห้าวันเต็มๆนะครับผม ก็ ผมเอาคลิปไก่นะครับผมที่ว่าผมเตะไก่นะครับผม ซ้อมไก่ปั้มไก่กันนะครับผมไปลงนะครับผมมันเป็น คลิปที่รุนแรงนะครับผม เขาก็เลยบล็อก YouTube ผมก็เลยไม่ได้ลงสักทีนะครับผม อ่าครับผมนะครับก็สินค้านะครับผมวันนี้นะครับผมตัวนี้ก็ตัวแรกนะครับผมคูโบต้าเครื่องเดิมๆเป็นชุดติดประจำนะครับผม คูโบต้าเครื่องเดิมๆสยาม เอ อาร์ หนึ่งสองศูนย์นะครับผม คูโบต้าหนึ่งสองศูนย์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอล นะครับผมตัวนี้สีสันเดิมๆสภาพเดิมๆนะครับผมรถมือสองแต่ว่าใบตัดผมจะเปลี่ยนให้นะครับผมใบตัดนะครับใบตัดข้าวนะครับผมตัวนี้เครื่องเขาใช้งานอยู่นะครับผมสภาพเดิมๆแบบไม่ทำสีนะครับผมตัวนี้ลูกค้าเขาสั่งมานะครับผมไม่ต้องทำสีนะครับผมตัวที่สองก็เป็นชุดติดประจำเหมือนกันนะครับผมก็ สยามคูโบต้าเหมือนกัน เอ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวธรรมดานะครับผมแต่ว่าเป็นรุ่นติดตั้งนะครับผมตัวนี้ใบตัดอะไรเปลี่ยนให้ใหม่หมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับพร้อมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมจะเป็นอ่าเป็นรถ นะครับผมเป็นเครื่องนะครับผมติดประจำสั่งจองนะครับผมเดี๋ยวตัวข้างหลังนี้นะครับผมผมรอประกอบวันนี้นะครับช่วงบ่ายนะผมจัดส่งให้นะครับผม จัดส่งให้ช่วงบ่ายนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับผมรถกำลังเพิ่งประกอบอยู่นะครับผมกำลังให้ ช่างทำให้อยู่นะครับผมประกอบเครื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวอีกสักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวผมจะออกไปส่งเครื่องให้นะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะดูตามอ่าสลิปเงินโอนนะครับผมผมก็เร่งทำให้จังนะครับผมเนาะ เร่งเร่งทำให้นะครับผมเครื่อง ก็มันเป็นรถมือสองนะครับผมต้องทำใจนิดนึงนะครับผมต้องทำใจนิดนึงไม่ใช่รถมือหนึ่งนะครับผมเพราะว่าผมต้องขายนะครับผมเครื่องนะครับผมตามเกรดตามราคาตามรุ่นนะครับผม เพราะไม่ใช่รถมือหนึ่งนะครับผมถ้ารถมือหนึ่งนี่ราคาเดียวนะครับผม นะครับราคาเดียวเลยนะครับผมแต่ว่านี่เป็นรถมือสองนะครับผมผมต้องขายตามเกรดตามรุ่นนะครับผม นะครับรุ่นไหนดีรุ่นไหนพอใช้นะครับผมผมก็จะอ่าลูกค้าก็จะโทรมาสอบถามผมก็จะอธิบายให้ฟังไปนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น เอ อาร์ หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอล นะครับผมตัวรุ่นรับประกันหกเดือนนะครับผม นะครับตัวนี้สีสันเดิมๆนะครับผมแท้จากโรงงานของสยามคูโบต้าเลยนะครับผม ก็ตัวที่สองนี้นะครับผมเป็นอ่าเป็นทำสีนะครับผมตัวนี้นะครับผมทำสีนะครับผมเป็นคูโบต้า เอ อาร์ หนึ่งสองศูนย์ ยี่สิบ ธรรมดานะครับผมไม่มีรุ่นไม่มีรับประกันนะครับผมรุ่นนี้นะครับผม อ่าตัวนี้พร้อมมาไปใช้งานได้เลยนะครับผม เอ่อโอเคนะครับเนาะเดี๋ยวผมรีวิวให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับผม อ่าอ่ารถมันก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับผมเครื่องเริ่มจะหมดแล้วนะครับผม เพราะมันเป็นรถมือสองนะครับผมก็ค่อนข้างหายากแล้วนะครับผมเพราะว่าผมจำหน่ายมานี่ก็หลายปีแล้วนะครับผมเครื่องเกี่ยวข้าวนะครับ ก็ อ่า อ่าเรื่องการสั่งจองเครื่องนะครับผม ก็ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะรับนะครับผมเรื่องติดมัดจำนะครับผมเพราะว่าเครื่องมันเริ่มจะหมดแล้วเพราะว่ามันต้องใช้นะครับผมใช้คนหาเครื่องนะครับผมเพราะว่าเครื่องเขาจะอยู่ตามบ้านนะครับผมที่เขาขายนะครับผมซื้อไป อ่าอยู่ที่บ้านนะครับผมเขาซื้อไปทำงานนะครับผมซื้อไปเกี่ยวข้าวนะครับผมรถแล้วก็เลยกลายตกมาเป็นมือสองนะครับผม เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวประมาณช่วง อีกสักวันสองวันครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดรับออเดอร์ใหม่นะครับผม โอเคนะครับเนาะถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ผมได้เลยนะครับผมหรือ พูดคุยกันก่อนนะครับผม ศูนย์ เก้า เก้า สอง เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ ครับผมหรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ แล้วก็ตามหลังด้วยตัว N พิมพ์เล็กนะครับผมภาษาอังกฤษนะครับ โอเคนะครับเนาะสวัสดีครับ